ครับสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับผม พบกันทุกวันนะครับกับเกม Poke Saga สำหรับในวันนี้ก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ เก้า เดือน หก กันแล้วนะครับผม ในวันนี้จะมีสภาพอากาศอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลย สำหรับในวันนี้ก็จะมีสภาพอากาศหมอกทึบช่วง เก้านาฬิกาสี่สิบถึง สิบนาฬิกาสี่สิบ และก็จะมีฝนตกหนักมากมาอีกแล้วนะครับผม ช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้าถึง ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้า ซึ่งก็ดึกเหมือนกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราเข้ามาดูในเขตจับกันเลยครับ เริ่มต้นที่เขตจับระดับต่ำกันเลยนะครับ มาดูสภาพอากาศฝนตกหนักมากโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย เรามาดูกันต่อในสภาพอากาศหมอกทึบเลยนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม มาดูในเขตจับระดับสูงกันต่อเลยนะครับ เริ่มต้นที่สภาพอากาศฝนตกหนักมากเลยนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย เราย้ายมาดูในสภาพอากาศหมอกทึบกันเลยนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม สำหรับในวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย